สวัสดีค่ะ วันนี้พามาหน้าร้านบ้างนะคะ วันนี้เอ๋พามาดูผ้าไหมมัดหมี่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุมที่แขวนผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติ แล้วก็เป็นรุ่นที่ทอยกตะกอ แต่ว่าตรงนี้พี่ๆอาจจะเห็นบ่อยครั้งแล้วแหละ เพราะเอ๋ยกให้ดูหลายๆคลิปแล้ว วันนี้เอ๋พามาดูงานขาวดำเป็นผ้าถุงที่มัดขาวย้อมดำเป็นงานสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้มีอยู่ห้าผืนเท่านั้นเนาะ แล้วงานขาวดำเนี่ยที่สุรินทร์เราจะนุ่งกันในวันธรรมดาไปวัดวันธรรมดาได้ หรือว่าจะไปงานงานขาวดำอะค่ะที่ไม่ค่อยจะเป็นทางการได้นะ แต่ว่าถ้างานขาวดำที่เป็นทางการเนี่ยก็จะแนะนำเป็นผ้าไหมยกดอกที่เป็นสีดำล้วน อันนี้จะเป็นการมัดขาวย้อมดำเนาะพี่ๆเนาะ ตรงนี้ตั้งใจให้เห็นหน้าครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าอยากให้เห็นพี่ๆเห็นผ้าตรงนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะที่เอ๋บอกว่าเป็นงานขาวดำสีธรรมชาติแล้วทอยกตะกอด้วย คือผืนนี้ทอยกหกตะกอเป็นลูกแก้วเนาะ เป็นผืนที่หนึ่งเลยนะ ผืนที่หนึ่งข้างบนจะเป็นเชิงแบบนี้ ต้นสนลงมานะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลักษณะของดอกมะเขือ ข้างล่างสุดจะเป็นต้นสน มีดอกมะเขือต่อยอดขึ้นมาแบบนี้ เป็นหมายเลขที่หนึ่งวันนี้เอให้ดูห้าลวดลายนะ ราคาพิเศษที่สุดเลยคือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนนี้หมายเลขหนึ่ง พี่ๆขาที่ดูอยู่ตรงนี้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมเอได้เลยนะ ต่อไปเป็นผืนที่สอง ผืนที่สองก็เช่นเดียวกันเลย เป็นงานทอยกหกตะกอลายลูกแก้วเหมือนกัน เชิงตรงนี้เป็นเชิงดอกกระเจียว ต่อขึ้นมาเป็นช้างสุรินทร์ แล้วก็มัดหมี่เป็นลายโฮ ลายโฮเหมือนที่บอกเลยเนาะว่าเป็นราชินีของผ้าไหมสุรินทร์ ผืนนี้มีผืนเดียวนะ สามพันห้าร้อย บาท หมายเลขสองนะคะ ต่อไปมาดูโฮผืนที่สามไม่เหมือนผืนที่สองนะ โฮผืนที่สามเนี่ยเป็นการทอยก แปดตะกอดอกพิกุล ตรงนี้เป็นต้นสนแบบนี้ขึ้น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 มาเป็นอันนี้เชิงชั้นที่หนึ่งผืนนี้มีเชิงสองชั้น เชิงชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นลายนางน้อยแบบนี้ แล้วก็ต่อขึ้นมาเป็นลายโฮ ยกแปดตะกอดอกพิกุลอย่าลืมนะคะ เป็นงานสีธรรมชาติงานย้อมมะเกลือ หมายเลขสามมีผืนเดียว ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ก็ไม่เหมือนหมายเลขที่หนึ่งนะ หมายเลขสี่เนี่ยข้างล่างข้างบนเหมือนกันเนาะ โอ้ยข้างบนนี่เหมือนกัน ข้างบนเป็นเชิงนางน้อยแบบนี้ แล้วข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าเชิงลายดอกสับปะรด สวยๆแบบนี้เลย เป็นต้นสนแล้วก็เป็นสับปะรด พื้นนี้จะทอยก หกตะกอนะคะ เป็นลายลูกแก้ว หน้ากว้างผ้าทั้งหมดเลยคือหนึ่งคูณสองเมตร เหล่านี้แล้วพี่ๆค่ะใช้วันธรรมดาได้ ใช้ไปวัดวันงานบุญได้ ใช้ไปงานขาวดำได้นะ นิยมใส่เป็นเสื้อสีขาวนะคะ นิยมใส่เสื้อสีขาว แต่ว่าถ้างานขาวดำเราก็จะต้องใส่เสื้อดำเนาะ พี่ๆหาเสื้อสีดำแจ้งเอได้นะคะ เอเทียบผ้าให้เนาะ ผืนนี้ผืนสุด ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายหมายเลขที่ห้า เชิงเป็นต้นสนดอกมะเขือ เหมือนหมายเลขหนึ่งไหม เหมือนหมายเลขหนึ่งไหมคะ ไม่เหมือนนะคะ เชิงบนไม่เหมือนหมายเลขหนึ่ง ข้างล่างเป็นต้นสนแบบนี้ ต่อขึ้นมาเป็นดอกมะเขือตรงนี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่าดอกมะเขือ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเลย เป็นงานทอยกหกตะกอลายลูกแก้ว หน้ากว้างผ้าเท่ากันนะคะ คือหนึ่งคูณสองเมตร หมายเลขห้าวันนี้เอ๋พามาดูห้าผืนกับงานขาวดำงานแบบนี้พี่ๆใส่พี่ๆใส่ไปวัดวันงานงานงานบุญนะคะงานวันพระธรรมดาได้แต่งตัวใส่แบบนี้ไปทำงานได้ข้างบนเนี่ยถ้าข้างล่างเป็นขาวดำแล้วข้างบนใส่เสื้อสีอะไรได้นะคะได้ทั้งนั้นเลยอ่ะเหมือนเราใส่กระโปรงดำไปทำงานอย่างนั้นเลยสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วทั้งห้าผืนนะข้างหลังเป็นงานสีธรรมชาติถ้ามองเห็นฟึบอยากได้ผืนไหนยังไงแคปหน้าจอข้างหลังให้เอได้เลยนะคะแล้วขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยสวัสดีค่ะ